โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการตะลุยโรงหมอนะครับ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้ไม่ไม่มีขำเขิมอะไรเหรอ
วันนี้ไม่มีมุกไม่เล่นมุกเลย
น่า ทำไมอ่ะ
วันนี้ต้องซีเรียส
โอ้โห
รู้เรื่องเด็กไหม
เด็กอะไรฮะ
ที่ไม่สบายเป็นโรคธาลัสซีเมียเนี่ย
โอ้เยอะเลยเด็กธาลัสซีเมียนี่ใช่ไหม
อันนี้สำคัญมากเราจะคุยเล่นคุยสนุกไม่ได้
เคยเห็นสภาพเด็กๆไหม
เราเคยเห็นสภาพแล้วน่าสงสารมาก
น่าสงสารมากครับ
เราแต่งงานยัง
แต่งแล้วมีลูกแล้วคนหนึ่งไง
เราไปตรวจเช็คร่างกายยัง
ตรวจอะไรอ่ะตรวจเลือดใช่ไหม
ตรวจเลือดร่างเช็คร่างกาย
ไม่อ๋อไม่เคยตรวจเลย
ภรรยา
ไม่เคยเหมือนกัน
เราอาจจะเป็นพาหะของโรค
เหรอ
เราอาจจะไม่รู้ตัวเมียเราอาจจะไม่รู้ตัว เมื่อไร เราอาจจะไม่รู้ตัว
โอ้ย
เราไปตรวจเช็คร่างกายให้เรียบร้อย
เราเคยตรวจยัง
อืมเราอะ
ตรวจตรวจอะไรตรวจเลือดใช่ไหมเนี่ย
ตรวจเลือดไปไป
ไปตรวจเลือดฮะหาดูว่าเป็นมาหายัง
ไปตรวจเลือดเลย เป็นแบบไป
ไม่เราอะเราอะ
ตรวจตรวจ
ไม่ใช่เมียมียัง
ยัง ยังเลย
โอ้ย
ยังเลย
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคธาลัสซีเมียกันครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องไปฟังจากคุณหมอกันละครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับอ่าวันนี้มาคุยกับคุณหมอ
นายแพทย์สุรเดช หงส์อิง ผู้เชี่ยวชาญโรคเลือดและมะเร็งในเด็ก
เกี่ยวกับเรื่องของโรคธาลัสซีเมียครับคุณหมอฮะเคยได้ยินมาเหมือนกัน
ครับ ครับ
มันคืออะไรกันแน่ครับโรคธาลัสซีเมีย
ครับโรคธาลัสซีเมียเนี่ยคือโรคซีดพันธุกรรมธาลัสซีเมีย
ซีดพันธุกรรม
ซีด
พันธุกรรมธาลัสซีเมีย
อืม
อืม
ก็หมายความว่าเด็กผู้คนไข้ที่เป็นโรคนี้เนี่ยซีดเพราะเนื่องจากว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันถูกทำลาย
ครับ
อยู่ในกระแสเลือดนี่แหละนะครับ
อ๋อ
อืม
สาเหตุที่ถูกทำลายเพราะเนื่องจากว่า องค์ประกอบหรือโครงสร้างของเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันผิดปกตินะครับคือสารโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโกลบินเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
ครับ
ในเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันสร้างไม่ได้เลย
ฮะ
อ๋อ
นะตามปกติเนี่ยจะต้องสร้างในอยู่จำนวนที่เพียงพอ
ครับ
แต่ในคนไข้คนไข้พวกนี้เนี่ยโกลบินเนี่ยโปรตีนโกลบินที่จะเป็นองค์ประกอบของเม็ดเลือดแดงมันเสียไปมันสร้างไม่ได้
อืม ครับ ฮะ
ครับ
เพราะเม็ดเลือดแดงมันก็จะมีลักษณะบูดเบี้ยว นะครับเพราะว่ามันถูกม้าม
อ๋อ
อืม
จับกินแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน
ครับครับ
แล้วก็ถูกทำลายไป
ครับ
เพราะปกติเม็ดเลือดแดงจะมีลักษณะกลม
ครับ
แต่ไม่ใช่กลมเหมือนลูกบอลนะฮะ
ฮะ
ฮะฮะ
คือมองด้านนี้เป็นกลมแต่อีกด้านหนึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนแบนๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงกลางหวำไป
อื
นะครับคือ
อืม
ม
เราบอกว่าเหมือน donut shape อะ
อ่า
เหมือนโดนัทที่เรารับประทานกันอันนี้คือลักษณะของเม็ดเลือดแดง
อ๋อ ครับครับ ครับ
อายุขัยของเม็ดเลือดแดงคนปกติเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ฮะ
แต่ในคนคนไข้ธาลัสซีเมียที่เป็นรุนแรงเนี่ย
ฮะ
ไม่ถึงสามสิบวัน
อ๋อสลายตัวเร็ว
สลายตัวเร็ว
อุ้ยแสดงว่าเขาก็เขาก็โอ
มันถึงซีดเร็วไง
อ๋อ้
แล้วเขาก็แล้ว
เพราะว่าพอพอสลายตัวเร็วเนี่ยเม็ดเลือดแดงที่สร้างมาจากไหนก็คือสร้างมาจากไขกระดูกแต่เม็ดเลือดแดงพวกนี้อายุสร้างไขกระดูกสร้างไม่ทันสร้างเยอะยังไงก็ไม่ทันมันก็เลยคนไข้ก็
อ๋อ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็มีอาการซีด
ในคนปกติเม็ดเลือดแดงจะมีลักษณะเป็นทรงกลม ตรงกลางมีรอยบุ๋มคล้ายกับรูปทรงของโดนัทครับ แต่ในคนที่เป็นโรคธาลัสซีเมียนั้นจะมีองค์ประกอบของเม็ดเลือดแดงที่ผิดปกติ จึงทำให้เม็ดเลือดแดงมีลักษณะบูดเบี้ยวและถูกทำลายได้ง่ายครับ ซึ่งในคนปกติเม็ดเลือดแดงจะมีอายุอยู่ในร่างกายเราได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก่อนจะถูกม้ามทำลายไป จึงทำให้ไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดงใหม่ขึ้นมาได้ทันครับ แต่คนที่เป็นโรคธาลัสซีเมียนั้น เม็ดเลือดแดงจะมีอายุอยู่ได้แค่ประมาณ สามสิบ วันเท่านั้น เลยต้องมีการเติมเลือดอยู่ตลอดนั่นเองครับ
แต่นอกจากซีดแล้วคนไข้พวกนี้เนี่ยจะมีตับม้ามโต
อืม
นะครับเพราะเนื่องจากว่าพอไขกระดูกสร้างไม่ทัน
อ๋อ
ครับ
เดิมตับม้ามเนี่ย
ครับ
ทำงานอยู่เฉยๆแต่พอไขกระดูกสร้างไม่ทันตับม้ามก็เลยต้องสร้างเม็ดเลือดออกมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตับม้ามก็เลยโตขึ้นมา
ทำงานเยอะ
และพวกนี้จะมีจะจะมีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนคนปกติ
ใหญ่
ฮะ
คนไข้พวกนี้
ยังไงฮะยังไง
อ๋อเหรอฮะ
เพราะเนื่องจากว่าพอหลังจากที่ไขกระดูกพยายามสร้าง
อาการเขายังไง ครับ
ไอ้ตัวโพรงไขกระดูกคือไหนก็คือโพรงกระดูกที่อยู่ข้างในกระดูก
ครับ
ครับ
นะครับเพราะโพรงกระดูกมันก็จะหนาหนาหนาคนไข้พวกนี้เนี่ยกระดูกตามบางส่วนต่างๆก็จะดูเหมือนหนาตัวขึ้น
อุ้ย
โพรงกระดูกมันหนา
นะ
หัวใหญ่หัวโต
โดยเฉพาะยิ่งตรงแถวเนี้ยตรงกระดูกแถวตรงหน้าผากก็จะโหนกออกมา
ฮะ ฮะ
อ๋อ
แก้มเนี่ยก็จะโหนกเหมือนกับคนไข้จมูกเนี่ยก็จะลาบแบน นะครับและพวกนี้การ
อืม
อ๋อ
เจริญเติบโตถ้าเป็นมากๆก็ไม่ค่อยโตตามสมวัย
อาการของคนที่เป็นโรคธาลัสซีเมียมีดังนี้ครับ หนึ่ง ตัวซีด ซึ่งเกิดจากการที่เม็ดเลือดแดงผิดปกติ สอง ตับและม้ามโต เนื่องจากไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดงไม่ทัน ตับกับม้ามเลยต้องช่วยสร้าง ทำให้ทำงานหนักจนบวมโตขึ้น สาม มีโหนกบวมบนใบหน้า เกิดจากไขกระดูกทำงานหนัก โพรงกระดูกเลยหนาขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายร่างกายก็จะไม่ค่อยโตเท่าที่ควรด้วยครับ
แล้วสาเหตุมันก็คือที่บอกว่า
เป็นกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์มาจากกรรม
เลยฮะ
ครับคำว่ากรรมพันธุ์ก็คือถ่ายทอดทางยีนหรือโครโมโซม
ครับ
ไม่ใช่ว่าผมผมเป็นเป็นธาลัสซีเมียอยู่ใกล้ๆผม
ไม่ไม่ไม่แต่จะติดไม่ใช่
เขาจะเป็นธาลัสซีเมียไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเรานี่มียีนเนี่ย
ฮะ
ส่วนหนึ่งยีนเนี่ยแต่หนึ่งยีนจะมีสองฝั่ง
ครับ
ฮะ
เพราะว่าเราต้องถ่ายทอดมาจากพ่อครึ่งหนึ่งแม่ครึ่งหนึ่ง
ครับ
จะถ่ายทอดได้ก็ต่อเมื่อคู่สมร
อ๋อ
อ๋อแต่งงานกัน
สนะครับแต่งงานกัน
ครับ
มีลูกพ่อกับแม่ที่มียีนแฝงหรือเป็นพาหะเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็จะเกิดลูกที่เป็นธาลัสซีเมียได้
อืม
คำว่าพาหะเนี่ยแสดงความผิดปกติ
ครับ
ของโครโมโซมเนี่ยในการควบคุมโรคธาลัสซีเมียเนี่ย
ครับ
ครึ่งหนึ่งผิดปกติ คนเราจะเป็นโรคได้เนี่ยจะต้องสองฝั่งจะต้องผิดปกติ
อืม
ครับ
แต่เผอิญคนที่เป็นพาหะเนี่ยผิดปกติแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งเดียวปกติ
หนึ่งอ่ะ
แล้วอาการเขาเป็นไงฮะคนที่เป็นพาหะ
ครับ
คนพาหะจะเหมือนคนปกติทุกอย่าง
โรคธาลัสซีเมียนั้นถ่ายทอดกันทางพันธุกรรมเท่านั้นครับ ซึ่งคนเราทุกคนนั้นจะมียีนที่กำหนดลักษณะของเราอยู่เป็นคู่คู่โดยจะได้รับมาจากพ่อและแม่นั่นเอง และในคนปกติยีนทั้งคู่ก็จะมีลักษณะเป็นปกติครับ ส่วนในคนที่เป็นโรคธาลัสซีเมียนั้น ยีนก็จะผิดปกติทั้งคู่เช่นกัน แต่คนที่เป็นพาหะจะมียีนที่ผิดปกติอยู่หนึ่งอัน และมียีนที่ปกติอยู่หนึ่งอันครับ ซึ่งถ้าพ่อที่เป็นพาหะมาสมรสกับแม่ที่เป็นพาหะ แล้วลูกได้รับยีนที่ผิดปกติของทั้งคู่มา ลูกคนนั้นก็จะเป็นโรคธาลัสซีเมียครับ แต่ถ้าลูกได้รับยีนที่ผิดปกติมาแค่จากคนใดคนหนึ่งเท่านั้น ลูกคนนั้นก็จะเป็นแค่พาหะครับ หรือถ้าลูกได้รับยีนที่ปกติของทั้งคู่มา ลูกคนนั้นก็จะเป็นคนปกติที่ไม่เป็นทั้งโรคและไม่เป็นทั้งพาหะด้วยครับ
วันนั้นเราจะรู้ได้ไงคนไหนเป็นพาหะไม่เป็นพาหะฮะคุณ
อืม
ตรวจเลือดครับ
หมอ
อย่างเดียว
อย่างเดียวเท่านั้นโดยจะดูขนาดของเม็ดเลือดแดง
อ๋อ
เพราะว่าคนที่เป็นพาหะโรคธาลัสซีเมียเนี่ยขนาดเม็ดเลือดแดงเนี่ยจะเล็ก
ครับ
นะครับพอขนาดเม็ดเลือดแดงเล็กเสร็จแล้วเนี่ยหมอก็จะสงสัยว่าคุณเนี่ยเป็นพาหะธาลัสซีเมียหรือไม่
อืม
จากนั้นเราก็จะบอกคนที่มาตรวจเนี่ยนะครับบอกว่าอ่าจะขอตรวจขั้นตอนที่สองนะ
อ่า ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าการตรวจ hemoglobin typing
อืม
ครับ
นะการตรวจ hemoglobin typing คือการตรวจปริมาณของโกลบินไงที่หมอบอกไปแล้วไง
ครับ
ว่ามันมากน้อยแค่ไหนก็บอกได้เลยว่าคนไข้คนนี้เนี่ยเป็นพาหะ
อืม
หรือแม้กระทั่งคนไข้ถ้าซีด เม็ดเลือดแดงตัวตัวเล็กก็บอกได้เลยว่าฮีโมโกลบินเนี่ยเป็นธาลัสซีเมียหรือไม่ไอการตรวจ hemoglobin typing นี่แหละ
อ๋อ
อืม
ครับ
เป็นการเขาเรียกว่าตรวจย้ำหรือ confirm หรือตรวจแน่นอนว่าเป็นพาหะหรือเป็นโรคธาลัสซีเมีย
ครับ
ครับ
เมืองเมืองไทยเมืองไทยมีคนเป็น
เยอะไหมฮะ
พาหะเยอะไหมฮะ
พาหะนี่นะฮะโอ้นี่เป็นโรคประจำชาติไทย
อ๋อเหรอ
ทำไมฮะ
อ่าเพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นมีคนเป็นพาหะโรคเนี่ยเยอะมากหกล้านถึงสิบล้านคน
สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งในสิบ
สิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะ
หนึ่งในสิบ
หนึ่งในสิบ
อ๋อ
ทีนี้ความสำคัญว่าทำไมเราต้องมาพูดเรื่องโรคธาลัสซีเมียอ่า
ครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเป็นโรคที่คนไข้เนี่ย
ฮะ
เอ่อต้องได้รับเลือดเกือบทุกเดือนทีนี้ถ้าเติมเลือดทุกเดือนแล้วเราจะ
ครับ
ทำเป็นยังไงก็ไม่เห็นจะมีอะไรก็เติมเลือดไปปัญหามันอยู่ที่ว่าเลือดหนึ่งถุงเนี่ยมันมีจำนวนเหล็กที่เยอะ คนไข้ธาลัสซีเมียที่มีปัญหาเพราะเนื่องจากพอเติมเลือดไปมากๆเนี่ยเหล็กมันจะไปสะสมในร่างกาย
มีธาตุ ธาตุเหล็กเข้าในตัวเยอะกันไปอีก
ครับ
ใช่แล้วเหล็กเนี่ยพอไปสะสมเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย
ครับ
คนไข้ก็จะทนไม่ไหว
อ๋อเหรอ
โดยเฉพาะอวัยวะที่สำคัญเนี่ยเวลาเหล็กไปสะสมมากๆเนี่ยหัวใจ
เช่น หัวใจ
เพราะคนไข้พวกนี้เนี่ยถ้าได้รับเลือดมากๆและได้รับการขับเหล็กที่ไม่ดีเลยเนี่ยคนไข้ก็จะเสียชีวิตจากการที่หัวใจวายยาขับเหล็กเนี่ยมันก็มีอยู่สองแบบ
ครับ
นะครับแบบหนึ่งก็คือแบบถูกหน่อย
ครับ
เป็นแบบผสมในน้ำเกลือเนี่ยแล้วก็ฉีดเข้าไปใต้ผิวหนัง
ครับ
ทีนี้ยาขับเหล็กแบบฉีดใต้ผิวหนังเนี่ยมันฉีดแป๊บเดียวไม่ได้มันต้องฉีดทุกวัน
โอ้
วันละอย่างน้อยแปดชั่วโมงตลอดชีวิต
นอนปุ๊บต้องเสียบน้ำเกลือ
อืม
วันละแปดชั่วโมง
ชนิดแบบกินก็มีเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแพงเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยต้องเสียเงินโอ้โหร่วมหลายหมื่นบาท
อ๋อ
ก่อนแต่งงานตรวจเลือดก่อนได้ว่าเป็นพาหะ
ควรจะ
ควรจะมีการตรวจว่าตัวเองเนี่ยเป็นพาหะหรือไม่เป็นที่มาสู่การวางแผนครอบครัว
อืมครับ ใช่
อ่า
เพราะการวางแผนครอบครัวเนี่ยขออย่าเข้าใจผิดว่าเป็นการคุมกำเนิด
อย่างเดียว
อย่างเดียว
อ๋อครับ
อืม
มันเป็นการวางแผนว่าเราจะมีลูกที่สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอย่างไร
อ่า
นี่แหละคือการวางแผนครอบครัว
อันนี้สำคัญนะฮะ
ครับครับ
ครับผม
ไปตรวจเลือด
เอาภรรยามาตรวจด้วยสิ
เอาภรรยามาตรวจแล้ว
จะได้ ฮะ
มารออยู่นอกแล้ว
อ่าดีเลยจะได้รู้เลย
คุณหมอครับเดี๋ยวผมไปตรวจ
เชิญครับ
แล้วเดี๋ยวมาพบคุณหมอว่าผมเป็นพาหะหรือไม่เป็นพาหะ
มา
ยินดีครับ
อ่
อ่
ยินดี
า
า
ที่จะให้คำแนะนำ
นะครับ
ไปตรวจโอ้ยดูรายการเจ็บไปตรวจเลยป่ะ
อ่า
หลังจากคุยกับคุณหมอเสร็จแล้ว พิธีกรของเราก็เข้ารับการเจาะเลือดเพื่อนำเลือดไปตรวจกันครับ
หมอเจาะยังครับ
สอบเสร็จแล้วค่ะ
เจาะแล้วเหรอฮะ
โอ้
โอ้โหไม่รู้สึกตัวเลยครับมันนิ่มมากเลย
ขออีกเทคได้ไหมครับเมื่อกี้ภาพ
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พอแล้ว
นี่ถ้าไม่ใช่พยาบาลทำไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้
นะไม่มีใบอนุญาตใช่ไหมยังไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีเลยเลือด
และในครั้งนี้เราก็จะลองตรวจเลือดคุณอีทภรรยาของคุณซูโม่กิ๊กกันด้วย เพื่อจะได้รู้ว่าคู่สมรสคู่นี้เป็นพาหะกันหรือไม่นั่นเองครับ
เดี๋ยวเราจะตามไปดูเลยครับว่าเลือดที่เขาเอาไปเนี่ย มันไปยังไงแล้วไปแยกแจกจำหน่ายอะไรยังไงนะครับแล้วว่าดูว่าเอ๊ะเขามีเครื่องต่างๆเป็นยังไงสำหรับการตรวจเลือด
เมื่อเจาะเลือดเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็ทำการบรรจุหลอดเลือดลงในแคปซูลแล้วส่งไปตามท่อส่งครับ ซึ่งเจ้าหลอดเลือดเหล่านี้จะถูกส่งไปถึงห้องแลบที่อยู่อีกตึกหนึ่งโดยใช้เวลาแค่ ห้าสิบสี่ วินาทีเท่านั้นครับ
เลือดผมสามคนที่มาตรวจหาเรื่องธาลัสซีเมียนี่มาตรงส่วนไหนฮะ
ถ้า ค่ะถ้าถ้าเลือดมาตรวจทางด้านธาลัสซีเมียก็คือจะมาที่ทางด้านฮีมาโตหรือเขาเรียกว่าถ้าชื่อภาษาไทยก็คือโลหิตวิทยา
อ๋อโลหิตวิทยา
โลหิตวิทยาอยู่ฝั่งนี้แล้วอยู่นี่เลือดเลือดพวกผมมาแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
วิธีการตรวจธาลัสซีเมียนั้นเจ้าหน้าที่จะนำเลือดไปเข้าเครื่องนับเม็ดเลือดเพื่อดูจำนวนของเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดว่าปกติหรือไม่ จากนั้นก็จะนำเม็ดเลือดมาทำการย้อมสีเพื่อให้เห็นรูปร่างของเม็ดเลือดชัดๆซึ่งถ้าดูแล้วผิดปกติก็จะทำการตรวจที่เรียกว่า hemoglobin typing เพื่อเป็นการยืนยันที่แน่นอนอีกทีว่าเม็ดเลือดนั้นผิดปกติจริงๆครับ
วันนี้ก็หายสงสัยสักทีนะครับว่าเฮ้ยเวลาเจาะเลือดแล้วเขาต้องบอกว่ารอเดี๋ยวรอผลประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาต้องมาขั้นตอนก็มีนะฮะอ่าขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขั้นตอนก็มีอ่า ครับ ครับ ครับ
ลำลาครับไม่ใช่ผมไม่ได้ขอบคุณคุณขอบคุณเขาสิ
ขอบคุณครับ
อืมผลมาแล้วครับคุณหมอครับ
นี่
ครับ
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างฮะ
เรียบร้อย
ครับ
เริ่มต้นที่ผมก่อนไหมฮะ
สบายเลย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแนะนำคุณหมอภรรยาผมครับคุณหมอครับ
ทีนี้ขอ ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณอีทครับ
นี่
มีลูกแล้วครับมีลูกแล้ว
ครับ
ครับ
มีลูกสิบเจ็ดแล้วครับลูกอายุ
สิบเจ็ดแล้ว
แล้วลูกก็แข็งแรงดี
แข็งแรงดี
เดี๋ยวจะบอกสาเหตุว่าทำไมลูกแข็งแรงอ่าไม่เป็นโรค
อ๋อเหรอฮะ อ๋
โอ้ครับครับ
อ่า
อ
ครับครับ
อันที่หนึ่งของคุณกิ๊กนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าจำได้ไหมครับถ้าเป็นพาหะเนี่ย
ครับ
นะ
เม็ดเลือดแดงจะตัวเล็ก
อ
ครับ
นะครับทีนี้ค่าที่เราบอกตัวเล็กเนี่ยในขอโทษต้องใช้ภาษาอังกฤษจริงๆ
ืม ครับ ครับ
เขาเรียกว่าตัวย่อนะฮะว่าเอ็ม
ฮะ
ซี วี ทุกคนเนี่ยที่ตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยจะต้องตรวจอันนี้
เพราะฉะนั้นทุกคนตรวจสุขภาพประจำปี
อ๋อ
มันคือ
ก็ถามได้ถามขนาดเม็ดเลือดแดงได้เลย
มันต้องมีอันนี้เพียงแต่ว่าไม่มีใครมาดูแล
อ่า
อ๋อครับ
ขนาดเม็ดเลือดแดงปกติคือ แปดสิบถึงเก้าสิบหก
ครับ
มาดูของคุณกิ๊กเนี่ยเก้าสิบสอง
ครับ
เห็นไหมเกณฑ์ปกติ
อยู่ในเกณฑ์ปกติ
อ่านะ
แสดงว่าผมดูดูจากขนาดเม็ดเลือดผมน่าจะปลอดภัยแล้วอ่า
ก็แสดงว่า ครับ ครับเดี๋ยวจะจะให้ดูรูปร่างด้วยเป็นยังไงนะ
อ้าวครับครับครับ
สำหรับคุณอีทเนี่ยภรรยาของคุณกิ๊กเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
นะครับมาดูซิขนาดเลือดเห็นไหมเก้าสิบเจ็ดก็แปดสิบถึงเก้าสิบหกก็อยู่ในเกณฑ์
อุ้ยนี่ใหญ่เลยนะ
ก็นิดหน่อยไม่เป็นไรเราถือว่าอยู่ในเกณฑ์ก็ปกติ
อ่าครับครับครับ โอ้โหนี่สองคนแมท
จึงเป็นที่มาว่าทำไมมีลูกปกติ
อ๋อ
เพราะว่าปกติแต่งงานกับปกติ
ปกติ
อ่า
ลูกของคุณกิ๊กและคุณอีทเนี่ยนี่เนี่ยหนูเนี่ย
น่าจะปกติ
ไม่ใช่น่าจะต้องปกติ
ต้องปกติ
อ่
ถ้าเป็นปกตินี่ผมก็
ร้อย
า
ไม่
เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูเอา
นี่มาดูของคุณติ๊ก
ครับ
เซอร์ไพรส์มาดูขนาดเม็ดเลือดเล็กนิดเดียวหกสิบหก
อ๋อ
อุ้ย
แสดงว่าเราสงสัยแล้วสงสัยคุณติ๊กเนี่ยน่าจะเป็นพาหะหรือเปล่า
ขั้นตอนต่อไปเราต้องดูยังไงฮะ
เราก็ไปดูรูปร่างเม็ดเลือดผมบอกไปแล้วว่าเม็ดเลือดของคนเราปกติเนี่ยจะ
ครับ ครับ
ครับ
กลมๆแต่ไม่ใช่กลมแบบลูกบอลจะเหมือนเป็นโดนัท
ครับ อืม ครับ
คือตรงกลางจะมีรอยหวามนิดหน่อยสี
ครับ
ครับ
ขาวๆนี่ฮะคือตัวอย่างของเม็ดเลือดได้ปกติ
อันนี้ของใครฮะ
นี่ของคุณกิ๊ก
อ๋อเหรอฮะ
อ่าเห็นไหม
โอ
อ๋
สวยงามมากเลยทุก
้
อ
กลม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 และและตรงกลาง
ตัวเลย แล้ว
ไอ้
ขาวๆนี่คือ
มีขาวๆมันบุ๋มมันเหมือนเหมือนโดนัทไงฮะใช่ไหม
อ๋อเพราะว่ามันบุ๋มลงมาอย่างนี้เป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อครับครับครับ
มันก็เนี่ยคือรูปร่างที่ปกติ
ครับ
ครับ
ขนาดก็อย่างที่บอกไปแล้วอยู่ในเกณฑ์ปกติ
แกนปกติ
ครับ
อ่าทีนี้ก็มาดูของคุณอีทรูปร่างก็สวยเห็นไหมฮะ
โอ
ครับอ๋อก้ลมกลม
กลมๆสวย
คุณหมอไอ้ไอ้จุดๆในนี้อะไรฮะ
ครับ เป็นม่วงม่วง
อันนี้ไม่เลือดขาว
อ๋อไม่เกี่ยวอืม
ไม่เกี่ยวเอาไว้คอยจับกินอันนี้คือเกล็ดเลือด
อื
อื
เวลาคนไข้
ม
ม
ที่เกล็ดเลือดต่ำเราบอกได้เลยพวกนี้จะผิดปกติแล้วเลือดออกง่าย
อืมเอาเลยฮะ
นะซึ่งของทั้งของทั้งหมดสามคนที่ปกติอยู่
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าคุณติ๊กเนี่ย
อืม
หกสิบหก
เขาขนาดเล็ก
สงสัยจะเป็นพาหะ
ครับ
อืม
เรามาดูรูปร่างของเม็ดเลือดแดงนะ
ฮะ
ครับ
ของคุณติ๊กบอกว่าเป็นยังไงเห็นไหมฮะ
อืม
ใหญ่แล้วก็ยุบแล้วก็ปุ๊บมาอีกทีนึง
อ๋อ
เห็นไหมตรงกลางมีจุดดำขึ้นมา
ครับครับ
มันไม่ใช่เป็นแบบขาวอย่างนวลอย่างนี้
อืม อืมอืมครับ
ใช่ไหม
อืม
ครับครับ
นี่สาเหตุที่ไม่ได้เป็นทุกตัวเนี่ยก็เนื่องจากว่าเขาเป็นพาหะมันก็เลยไม่ได้เป็นทุกตัว
อ๋อ
เอาง่ายๆอย่างนั้นก็แล้ว
เดี๋ยวคุณหมอนะแสดงว่าตอนนี้จะยืนยันได้ยังไงครับว่าอย่างคุณติ๊กนี่เป็นพาหะ
ครับ
เป็นพาหะเกือบแน่นอน
โอ้โหนี่หมอ confirm เลย
โอ
นะทีนี้ถ้าจะให้
้
confirm แน่นอนเลยหรือตรวจย้ำอีกแน่นอนเลยก็คือ
ครับ ครับ
ครับ
ที่ผมบอกว่าตรวจ hemoglobin typing
ซึ่งว่ามีฮีโมโกลบินจำนวนขนาดไหนถ้ามีน้อยเกิน
ชนิดไหนขนาดไหนชนิดจะอันนั้นคือบอกคล้ายๆเหมือนจำเพาะเจาะจงลงไปเลย
ครับ แต่ต้องดูตอนนี้นิดนึงว่าจริงๆแล้วคุณติ๊กไม่ได้เป็นโรคธาลัสซีเมียนะ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นโรค
เป็นแค่พาหะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาภรรยา ก่อนแต่งงาน
ก่อนแต่งงาน
หรืออ่าก่อนแต่งงานคุณพาภรรยาไปตรวจก่อนคนที่เป็นภรรยาคุณไปตรวจเลือดถูกไหมฮะ
อ๋อไปตรวจเลือดอ่
ใช่
แล้วดูว่าเป็นพาหะเหมือนกันไหม
า
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดคุณเป็นพาหะภรรยาคุณเป็นพาหะก็คุณก็มีสิทธิ์มีลูกที่จะเป็นโรคธาลัสซีเมียถูกไหมฮะ
คือไม่ได้หมายว่าห้ามไม่ให้มีลูกนะฮะก็ปรึกษาแพทย์ซะหน่อย
อ๋อ
เพื่อวางแผนครอบครัว
หนึ่ง
อ๋อ
ว่าจะมีลูกลูกอย่างไรแต่ว่าจริงๆโรคธาลัสซีเมียก็ทำให้ลดจำนวนลงได้
ต้อง ใช่
ฮะถ้า
ถ้าพ่อแม่ใส่ใจ
มาตรวจกันซะก่อนอืม
มาตรวจวางแผนครอบครัวกันซะหรืออะไรซะไม่ใช่เรื่องเสียหายเนาะ
ครับ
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 แต่เราปลอดภัยละ
เดี๋ยวนิดนึงคือถ้าเป็น
ครับ
อะไร
แล้วเนี่ยก็รักษาได้
อะไร อะไรเรียกอะไร
เป็นแล้วก็รักษาได้นะคุณ
ได้
เห็นไหม
หมอนะ
รักษา
ฮะ
แต่ต้องมาปรึกษาปรึกษาแพทย์
ได้ ใช่อย่าอย่าไปพอบอกมีลูกเป็นธาลัสซีเมียแล้วเดี๋ยวผมกลัวว่าเขาจะ
ครับ
วิตก
หมดอะไรตายอยาก
อ่า
เห็นลูกตัวซีด
รักษาได้
รดน้ำมนต์กันใหญ่เลย
ใช่
โอเคอ่ะยังไงวันนี้ลาคุณหมอเลยดีกว่าขอบคุณนะครับคุณหมอครับ
<laughs> ได้ครับ ครับผมครับ
สวัสดีครับ
อืม
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ